ดูจากวัฒนธรรมการเมืองของว้าผมคิดว่าไม่น่าจะถอน เพราะว่าว้าเป็นชนชาติที่รักอิสระแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับว้าไม่ชอบให้ใครมาบงการหรือว่าใครบอกว้าว่าจะมีการขับไล่และจะโจมตีว้ายังไงว้าก็คิดว่าจะต้องโจมตีตอบโต้อย่างนั้นอะไรทำนองนี้ แต่สิ่งที่น่าเห็นใจสำหรับฝ่ายไทยอย่างยิ่งเลยก็คือว่าแม้ว่าว้าจะเป็นตัวของตัวเองเป็นชนชาติที่รักอิสระแต่สิ่งที่ว้าอยู่ในบางพื้นที่เนี่ยมันลุกล้ำแผ่นดินของคนไทยจริงๆ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานราชการไทยจริงๆนะครับเพราะว่าจะต้องทำการป้องกันไม่ให้มีการกระทบต่อนะครับอธิปไตยของพระราชอาณาจักรหรือไม่ทำให้เขตแดนของพระราชอาณาจักรเนี่ยนะครับต้องเสื่อมถอยนะครับหรือว่าเอกราชเนี่ยมันมีการคลอนแคลนประเทศไม่มีใครยอมหรอกครับให้มีกองทหารต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งอยู่นานๆเป็นประเทศไหนในระบบรัฐชาติบนเวทีระหว่างประเทศไม่มีใครยอมหรอกครับมันก็ต้องขับไล่กันไป สวัสดีครับคุณกีตาร์ครับ
ต้องขอข้อมูลจากอาจารย์นะคะ ช่วงนี้มีประเด็นเรื่องว้าที่เห็นอาจารย์ให้ข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ พัฒนาการล่าสุดเรื่องของแถลงการที่ว้าชี้แจงนะคะ ไม่ต้องการเป็นศัตรู ไม่ต้องการทำสงคราม ไม่มีความตึงเครียด และบอกว่าเป็นการปล่อยข่าวจากผู้ไม่หวังดีนะคะ อาจารย์ประเมินท่าทีเขาจากแถลงการในครั้งนี้ยังไงบ้างคะ มันแปลว่าเขา หมายความตามนั้นหรือเปล่า เขาไม่ต้องการรบ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นกับทางการไทยจริงๆ
ผมคิดว่านะครับท่าทีก็ น่าจะเป็นไปตามที่รายการได้พาดหัวไว้นะครับก็คือว่า ไม่อยากเป็นศัตรูไม่อยากรบแต่ก็ไม่อยากถอน <laughs> ฐานทหารนะครับซึ่งมันล้ำดินแดนไทยนะครับซึ่งตรงเนี้ย ผมคิดว่ามันมีวิธีการตรวจสอบข้อมูลนะครับโดยใช้หลักฐานต่างๆเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีในคำถามถัดๆไปนะครับแต่นี้ผมอยากจะบอกว่า ว้าเนี่ยนะครับเขา ออกประกาศมาเนี่ยเราจะต้องไปรีเช็คอีกทีหนึ่งว่าไอ้ตัวประกาศหรือแถลงการเนี่ยมันมาจากหน่วยไหนนะครับมาจากหน่วยบังคับบัญชาสูงสุดเลยที่ปางซางซึ่งเหมือนกับว่าเป็น Center of Command หรือว่าเป็นเมืองหลวงนะครับของทางว้ากองกำลังสหรัฐว้าเลยหรือไม่นะครับซึ่งพิจารณาจากเอกสารเนี่ยนะครับเท่าที่ดูตามที่นำมาลงตามข่าวก็พบว่ามันมีการ ปั๊มตาสัญลักษณ์ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยเขาน่าจะแปลว่าเป็นเขตบริหารพิเศษของว้าจริงแล้วมันต้นฉบับมันมีภาษาอังกฤษด้วยเขาใช้คำว่า region นะครับเป็นภูมิภาคเป็นเขตบริหารพิเศษแต่นี่ผมดูแล้วปุ๊บผมว่ามันทำแม่งทำแม่งเหมือนกันที่บอกว่าทำแม่งทำแม่งก็เพราะว่า ว้าในระยะหลังๆเนี่ยเขาจะใช้คำว่าว้า state ไปเลยนะครับปรากฏเป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วก็มีภาษาจีนหรือจะแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็แปลได้คำว่าว้า state นะครับวันนี้พอมันออกมาเป็นอีก wording หนึ่งเป็นอีกคำหนึ่งมันก็ชักทะแม่งทะแม่งอันนี้พอคำในภาษาอังกฤษเนี่ยต้นฉบับเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นregion แต่ไปเทียบเคียงกับรัฐธรรมนูญเมียนมาปี 2008 หรือคำเรียกของทางการเมียนมาที่เรียกต่อพื้นที่ว้านะครับเขาใช้คำว่า division นะครับ division ไม่ได้ใช้คำว่า region นะครับทีนี้แหละนะครับก็เริ่มแปลงๆแล้วว่ามันเป็นยังไง แล้วหน่วยงานที่ออกเป็น กระทรวงการต่างประเทศของว้านะครับหน่วยงานด้านต่างประเทศของว้าใช่ไหมนะครับแล้วใครเป็นคนลงนามมันก็ไม่มีนะครับเพราะนั้นผมก็เชื่อว่า ด้วยสัญลักษณ์อย่างเป็นทางการของทางว้าเองมันไม่ได้มีความชัดเจนในตัวเอกสารแล้วลักษณะของเนื้อความเนี่ยเมื่อถอดออกมาแล้วเนี่ยมันก็มีความไม่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์หรือว่ากระพ้องกระแพร่งในบางจุดเยอะเหมือนกันนะเช่นบอกว่าสื่อเนี่ยก็บอกว่าเป็นสื่อของเราด้วยนะครับหมายถึงว่าเขาน่าจะหมายถึงสื่อไทย ที่น่าจะให้ข่าวเกี่ยวกับว้าในแง่ที่ดีไม่ดีอะไรทำนองเนี้ยนะครับแต่เขาแปลว่าเป็นสื่อแล้วก็มีสื่อของเราด้วยก็คือสื่อของว้าหรือเปล่านะครับไอ้ลักษณะแบบนี้ผมคิดว่ามันอาจ จะมีคนผลิตเอกสารชุดนี้มานะครับอาจจะไม่ได้ว่าเป็นตัวแทนสูงสุดจากทางปางซางหรือไม่หรือหน่วยพื้นที่ของว้าที่ประจำการตามชายแดนไทยเขารู้หรือไม่เขารับทราบเอกสารนี้จากหน่วยเหนือของว้าแล้วถ่ายทอดลงมาหรือไม่ซึ่งผมสอบถามไปยังพื้นที่นะครับซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่สามารถเข้าถึง กองทหารว้าที่ประจำการติดชายแดนไทยเนี่ยเขาก็เมื่อเห็นแถลงการตัวนี้เขาก็ไม่ทราบนะครับเขาก็เพิ่งทราบเขาก็เพิ่งเช็คอยู่เหมือนกันอันนี้คือทางทหารว้าเลย นะครับเพราะนั้นผมก็คิดว่าเฮ้ยตัวเอกสารเนี่ยมันอาจจะ เป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับอยู่ในไทยหรือว่าเป็นกลุ่มว้าบางกลุ่มเป็นตัวแทนทั้งหมดหรือไม่หน่วยระดับบนระดับล่างรู้กันในแถลงการนี้มาก่อนหรือไม่นะครับตาประทับนะครับและคำว่า รัฐว้านะครับหรือว่าว้า division อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นในตัวเอกสารนะครับเพราะฉะนั้นมันมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องไป recheck ถึงความถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าข่าวนี้ไอตัวแถลงการตัวนี้ มีน้ำหนักประมาณนึงนะครับแต่ว่าไม่สามารถเชื่อถือได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
ทีนี้คือถ้าเรายังต้องตรวจสอบความถูกต้องนะคะแล้วก็ความ มีน้ำหนักของแถลงการณ์เนี่ยนะคะ ทางการหรือว่าทางกองทัพเนี่ยแหละ เราควรที่จะนำมาเป็นตัว ชี้วัดตัดสินนะคะในการวางแผนในการวางกลยุทธ์ในการที่จะพูดคุยเจรจาหรือเปล่าคะอาจารย์
ผมคิดว่าก็ถ้าแถลงการตัวนี้ก็เอามาเป็น หลักฐานประกอบได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวชี้เป็นชี้ตายนะครับเพราะว่าจะต้องอาศัยการสอบทานข้อมูลจากในพื้นที่นะครับแล้วก็ไปเช็คระบบบริหารจัดการของกองกำลังสหรัฐวาซึ่งจะต้องฟังการสั่งการจากที่ปางซางลงมาเป็นทอดๆนะครับซึ่งเอกสารนี้ไม่รู้ว่ามันปล่อยมาจากหน่วยไหนเหมือนกันนะครับหรืออาจจะไม่ใช่หน่วยงานของว้าเลยก็ได้แต่จะเป็นกลุ่ม เครือข่ายที่มีความสัมพันธ์กับว้านะครับหรืออาจจะมาพูดว่าว้ารักสันติภาพอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็อันนี้ก็ต้องไปรีเช็คอีกทีแต่สำหรับทางการไทยผมคิดว่าวิธีที่น่าจะรับฟังแล้วควรจะนำมาปฏิบัติที่สุดเลย นั่นก็คือว่า เป็นเรื่องรับรู้มานานแล้วในพื้นที่นะครับว่ามันมีการตั้งฐานทัพว้าเนี่ยลุกเข้ามาในแผ่นดินไทยจริงๆทีนี้สังคมก็เกิดอาการตื่นตระหนกนะครับแล้วก็อยากจะรู้ความจริงจริงๆว่าในพื้นที่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมคิดว่าทางออกที่ดีเลยก็คือ นำหลักฐานทางประวัติศาสตร์ขึ้นมาพูดนะนั่นก็คือปฏิญญาว่าด้วยการปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับข้าหลวงอังกฤษนะครับที่เข้ามาปกครองพม่านะครับซึ่งปฏิญญานี้ทำขึ้นในปี 1894 แล้วมีแผนที่แนบท้าย3ระหว่างเรียกว่า Burma Siam Boundary Demarcation Survey นะครับเอกสารตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ฟอร์มเส้นเขตแดนเลยนะครับเป็นไปตามสันเขาสันปันน้ำของเทือกเขาแดนลาวเทือกเขาถนนธงชัยในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแล้วในส่วนที่สัมพันธ์กับรัฐฉานใช่ไหมครับเอกสารตัวนี้นะครับมันก็ กองเขตแดนกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็มีเป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วนะครับก็เอาตัวนี้มายืนพื้นนะครับเพราะว่า มันก็ต้องยอมรับความจริงว่าว้าไม่ใช่รัฐอธิปไตยอิสระ เรื่องของเขตแดนแบบนี้ก็ต้องไปดูแผนที่ระหว่างรัฐเมียนมากับรัฐไทยนะครับซึ่งมัน based on สนธิสัญญาหรือปฏิญญาตั้งแต่ยุคที่อังกฤษเข้ามาปกครองพม่าแล้วนะครับก็ตรงกับไทยก็เราสมัยรัชกาลที่5โดยสังเขปใช่ไหมครับก็ยังเป็นหลักฐานที่สืบสิทธิ์กันมาระหว่างรัฐไทยกับรัฐเมียนมาเอาตัวนี้มาดูนะครับแล้วก็เช็คกับแผนที่ของไทยอีกหลายๆเวอร์ชันนะครับเป็นแผนที่ทหารนะครับอยู่เลขที่เท่าไหร่ เป็น แม้กระทั่งแผนที่จาก Google Earth นะอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับ ถึงแม้ว่า เราไล่หลักฐานดูเนี่ยไอ้แผนที่ที่ผมว่าไปเนี่ยนะครับแผนที่หน้าท้าย3ระวาง1894จะมีศักดิ์ที่สำคัญที่สุดนะแต่ว่าแผนที่ Google Earth เนี่ยจะมีความสำคัญรองลงมานะครับแต่ว่าในแผนที่ Google Earth เนี่ยมันก็คุณกีตาร์ดูตามข่าวก็จะเห็นใช่ไหมครับมันมี boundary เส้นเขตแดนระหว่างไทยกับเมียนมาแล้วมัน มีจุดของฐานทหารว้าแดงเนี่ยมันลึกเข้ามาจริงๆบางจุดใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องเอามาเทียบแล้วไปเทียบกับภูมิประเทศจริงการวางกำลังทหารจริงๆในพื้นที่และบวกกับความรับรู้ของชาวบ้านด้วยที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับซึ่งจากการที่ลงพื้นที่ของผมจากการมีประสบการณ์ทำเรื่องพลวัตความขัดแย้งในรัฐฉานมาพอสมควรเนี่ยผม แล้วก็มีประสบการณ์ขึ้นตรวจตาชายแดนภาคเหนืออยู่เป็นระยะเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันมีบางจุดจริงๆที่น่ากังวลนะครับเช่นตรงดอยหัวม้ากับตรงหนองหลวงโดยเฉพาะหนองหลวงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับมันเป็นบึงน้ำธรรมชาติเลยนะครับแต่ว่ามันก็มีฐานทหารว้าแดงเนี่ยอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับแล้วมันลึกเข้ามาในไทยก็เป็นกิโลเมตรเลยนะครับเป็นกิโลไม่ใช่เป็นเมตรอ่ะนะเพราะฉะนั้นมันคือเขตแดนไทยค่อนข้างจะชัดเจนชัดมากๆเลยนะครับทีนี้ว่ามันจะทำยังไงต่อไปใช่ไหมครับในนี้ก็ต้องรวบรวมทรัพยากรหลักฐานต่างๆจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยพอเรามาวางแนวได้ว่า บางพื้นที่มันเป็นแผ่นดินเราจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะใช้กำลังขับไล่มันก็เป็นแผ่นดินเรานะครับก็คือปฏิบัติการขับไล่กองกำลังต่างชาติออกไปจากอธิปไตยของพระราชอาณาจักรใช่ไหมครับแต่ว่าในบางจุดที่มันทับซ้อนมันไม่ชัดว่าเขาล้ำมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปเปิดปฏิบัติการตรงนั้นเพราะว่ามันจะไปกระทบกระทั่งต่ออธิปไตยของทางเมียนมาด้วยในเบื้องต้นนะผมคิดว่าดูแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับเราจะเห็นอะไรที่ชัดเจนแล้วสามารถจะจำแนกปัญหาได้เป็นระบบมากขึ้นครับ
ค่ะดังนั้นก็จะมีประเด็นอยู่2จุดนะคะจุดที่เป็นเขตแดนเราเนี่ยเราสามารถที่จะใช้อำนาจของกองทัพนะคะเพื่อรักษาอธิปไตยของพื้นที่ได้ตามสมควรอยู่แล้วนะคะแต่ว่าส่วนที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนซึ่งก็มีจริงนะคะยังอ้างสิทธิ์กันยังเป็นพื้นที่ที่จะต้อง รอการชี้ชัดปักปันนะคะส่วนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องไปใช้อำนาจนะคะประเด็นที่สังคมไทยสนใจคิดว่ามันอยู่ที่เขตแดนของไทยนี่แหละนะคะที่มีข่าวเรื่องของการรุกล้ำเข้ามานะคะคำถามก็คือรุกล้ำเข้ามาได้ยังไงแล้วก็รุกล้ำเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะอาจารย์พอจะมีข้อมูลในช่วงตรงนี้ไหมคะ
ผมคิดว่ามันก็ ย้อนไปประมาณสัก20ปีบวกลบโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
ก็สืบเนื่องจาก สถานการณ์ในรัฐฉานช่วงนั้นว่ามันมีกองทัพเมืองไตของขุนสาราชายาเสพติด ซึ่งก็ตั้งฐานที่มั่นเนี่ยนะครับในเมียนมาแล้วก็ตรงตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาด้วย ทีนี้เนี่ยสภาพห้องภูมิประเทศมันมีความซับซ้อนมันเป็นเขาสูงบางอย่างเจ้าหน้าที่ไทยเข้าไม่ถึงใช่ไหมครับส่งกำลังบำรุงไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เกิดช่องว่างเหมือนกัน นะครับก็ไม่รู้อะไม่ว่าด้วยจะเหตุผลกลไกอะไรก็ตามนะครับขุนสาก็มาตั้งฐานที่มั่นอยู่หลายๆจุดตรงตะเข็บชายแดนไทยแต่ว่าวันดีคืนดี กองทัพเมืองไตของขุนสาซึ่งต้องบอกผู้ชมก่อนว่า เป็นคนละกลุ่มกับว้านะครับกองทัพเมืองไตเป็นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ นะครับอยู่ภายใต้การนำของขุนสาแต่ขุนสาก็เป็นราชายาเสพติดนะครับเป็นเจ้าพ่อสามเหลี่ยมทองคำแต่ว่าความฝันของชาวไทยใหญ่ ที่อยากจะฝันให้ขุนสากู้ชาติเนี่ยก็ต้องผิดหวังกันไปเพราะว่าขุนสาตัดสินใจ เปลี่ยนนโยบาย 180 องศาเลยก็คือไปเจรจากับทหารเมียนมาแล้ววางอาวุธให้ทหารเมียนมาแล้วทำให้กองทัพเมืองไตล่มสลายพอกองทัพเมืองไตล่มสลายเนี่ยฐานทหารของขุนสามันก็เกิดสุญญากาศแห่งอำนาจก็จะมีทหารเมียนมามีทหารไทยใหญ่แล้วก็ทหารว้าแดงนะครับเข้ามาในพื้นที่แล้วก็สวมทัพแทนที่ฐานของขุนสาไอ้จุดที่เป็นกรณีพิพาทที่ว้าอ้างก็ว้าน่าจะอ้างมาจากความเคยชินตามประเพณีนะครับว่าขุนสาก็เคยมาตั้งอยู่แถวนู้นแถวนี้นะครับว้าก็มาตั้งตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ของไทยเราพอระยะหลังๆมาเราก็รีเช็คนะครับว่ามันมีการล้ำแดนมาจริงๆมันไม่ได้ค่อมตะเข็บชายแดนแต่บางจุดมันล้ำเราก็ประท้วง common sense นะครับคุณกีต้าก็คือว่าถ้าไม่ล้ำแดนเนี่ยทางการไทยจะประท้วงทำไมหลายๆรอบใช่ไหมครับแต่ว่าประท้วงไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รับการตอบสนองจากว้าว่าเขาจะถอนทหาร นะครับตรงนี้ก็เลยเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญนะครับว่าวันที่18นี้จะถอนหรือไม่ถอนนะครับถ้าไม่ถอนแล้วเราจะเจรจาเพิ่มอีกสักยกไหมนะครับหรือเราจะมีสูตรไหนที่ทำให้เกิดความสงบในพื้นที่และสามารถโน้มน้าวว้าได้ใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันถ้าว้าไม่ได้ทำตามในขั้นตอนนี้นะครับหมายถึงว่าเราพยายามเต็มที่แล้วในการเจรจาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องมีการ ใช้กำลังทางทหารเนี่ยเข้าขับไล่ออกไปแต่นี่มันก็ต้องมีการระดมพลของกองทัพภาคที่3ด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าฐานว้าฐานหนึ่งมีกำลังสัก100ใช่ไหมครับเราจะต้องทุ่มกำลังประมาณ3 ต่อ 1นี่เป็นยุทธวิธีการทำสงครามเราต้องมี300อัพ นะครับแล้วก็ต้องจัดหน่วยรบขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะต้องมีปืนใหญ่อัตราจรยิงสนับสนุนอะไรทำนองนี้นะครับคือ อย่าไปบอกว่า ใช้แค่ปืนใหญ่ลูกยาวหรือว่าเครื่องบินรบถล่มก็น่าจะเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในปฏิบัติการจริงต้องใช้ทหารราบเข้าไปยึดพื้นที่นะครับแล้วเข้าไปตั้งฐานแทนที่ฐานทหารว้านะถ้าเราจะคิดจะทำการปะทะทางทหารจริงๆก็กำลังพลตรงส่วนนี้ส่วนของทหารราบเนี่ยยังมีความสำคัญแน่นอนนะครับก็จะภาพออกมาจะประมาณนี้
ค่ะนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงหลัง เส้นตายจบนะคะ18นะคะทีนี้คือถ้าในช่วงนี้นะคะเหลือเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ1สัปดาห์เนี่ยค่ะอาจารย์ มองว่ามันควรจะมีกลไกอะไรที่จะ สามารถที่จะเจรจานะคะหรือว่าคือบริหารจัดการได้ในช่วงก่อนที่จะถึงวันที่18หรือเปล่าคะในทุกๆรูปแบบ
ผมคิดว่าระหว่างนี้ก็มีกิจกรรมการเจรจาอยู่นะครับแต่น่าจะเป็นในทางลับมากกว่าคงไม่เหมาะสมถ้าจะให้ คณะผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศเข้าไปเจรจากับว้าเพราะว่าว้าไม่ใช่รัฐอธิปไตยเอกราชอิสระนะครับ ต่อให้มีการพูดถึงรัฐว้าเนี่ยในแง่ของทางกฎหมายก็ถือว่าเป็นเขตปกครอง เขตพื้นที่ที่อยู่ภายในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการที่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะมีการดำเนินการกันอยู่ก็ใช้คณะผู้แทนนะครับจากทหารหรือหน่วยความมั่นคงเจรจาในทางลับนะครับทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ว้าด้วยอยู่ที่ท่าทีว้าว่าว้าจะยอมโอนอ่อนผ่อนตามในการถอนทหารหรือไม่ซึ่งดูจากวัฒนธรรมการเมืองของว้าผมคิดว่าไม่น่าจะถอนเพราะว่าว้าเป็นชนชาติที่รักอิสระแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับว้าไม่ชอบให้ใครมาบงการหรือว่าใครบอกว้าว่าจะ มีการขับไล่แล้วจะโจมตีว้ายังไงว้าก็คิดว่าจะต้องโจมตีตอบโต้อย่างนั้นอะไรทำนองเนี้ยแต่สิ่งที่น่าเห็นใจสำหรับฝ่ายไทยอย่างยิ่งเลยก็คือว่า แม้ว่าว้าจะเป็นตัวของตัวเองเป็นชนชาติที่รักอิสระแต่สิ่งที่ว้าอยู่ในบางพื้นที่เนี่ยมันลุกล้ำแผ่นดินของคนไทยจริงๆใช่ไหมครับแล้วคือตามประมวลกฎหมายอาญานะครับก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานราชการไทยจริงๆนะครับเพราะว่าจะต้องทำการป้องกันไม่ให้มีการก่อกระทบต่อนะครับอธิปไตยของพระราชอาณาจักรหรือไม่ทำให้เขตแดนของพระราชอาณาจักรเนี่ยนะครับต้องเสื่อมถอยนะครับหรือว่าเอกราชเนี่ยมันมีการคลอนแคลนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบางจุดมันเป็นที่แน่ชัดสิ้นข้อสงสัยแล้วนะครับว่ามันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยโดยแท้เนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้กำลังขับไล่ใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่ยอมเป็นประเทศไหนในระบบรัฐชาติบนเวทีระหว่างประเทศไม่มีใครยอมหรอกครับนะครับให้มีกองทหารต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งอยู่นานๆใช่ไหมครับมันก็ต้องขับไล่กันไปอันนี้ก็ต้องถามว้าเนี่ยว่า ถ้าว้าไม่ถอนเนี่ยว้าจะยังไงแล้วว้าสร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อประเทศไทยไหมใช่ไหมครับว่าพื้นที่ที่ว้าอยู่ว้าอยู่แบบสันติว้าไม่ได้สัมพันธ์กับเรื่องอะไรที่มันคุกคามคนไทยในพื้นที่ผลประโยชน์คนไทยนี่ก็ต้องไปตรวจสอบอีกนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปตรวจสอบมากแล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเผื่อว่ามันล้ำจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ที่จะต้องใช้กำลังแล้วไม่ใช่เป็นการใช้กำลังทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นการใช้กำลังในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าลักษณะการใช้กำลังมันก็มีจากเบาไปหาหนักนะครับมันมีลักษณะขอบเขตของปฏิบัติการทางทหารแต่ว่าทีเนี้ยมันจะต้องถามว้าด้วยจริงๆนะครับว่าถ้าเราเปิดปฏิบัติการเนี่ยว้าตอบโต้ด้วยการส่งกำลังว้านะครับเข้ามาโจมตีอำเภอชายแดนของเรามากขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องขยายขอบเขตปฏิบัติการเราก็ต้องเพิ่มกำลังพลและเราก็ต้องคิดถึงการเมืองในระบบพันธมิตรในรัฐฉานด้วยนะครับเช่นว้าจะเรียกกำลังเสริมจากเมืองลาจากกองกำลัง SSPP มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราก็จะต้องนะครับกวาดสายตาไปที่ระบบการเมืองของไทยใหญ่ใช่ไหมครับเพื่อให้พลังของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่บางกลุ่มเนี่ยนะครับเข้ามาถ่วงดุลกับว้านี่มันมี scenario วางไว้เป็นแผน1 2 3 4 operation 1 2 3 4 แล้วแต่ละ operation มีผลกระทบอะไรบ้างซึ่งกองทัพภาคที่3หรือหน่วยงานความมั่นคงผมก็เชื่อว่าเขามีแผนมีการประเมินอยู่แล้ว